พระพันยาที่โรงแรมข้างที่ยาลานะครับ แล้วก็มีนายกทักษิณที่จังหวัดลงมาเนี่ย คนเดินไปพบบ้านเดียวทุกคนนะครับ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม นะโม ตัสสะ ภะคะ
พูดคุยระดับพื้นที่
เราพูดเราจะพูดนะ น้อยมาก น้อยมากมุสลิมฝ่ายโจรเป็นอะไรนะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เดินเดินไม่ได้ใช้รองเท้าต้องเอารองเท้าไว้ใส่สักดูมันทั้งร้อยที่เขาทับในรถเรือ เห็นไหมครับ ไอ้ไอ้ไอ้นะครับ เพราะว่าถ้าเยอะ หนึ่งเขาด่าเราลากันอยู่เพื่อเขามีตัวเองนะครับแต่ชีวิตคนนะ ประชาชน
ฟังเสียงจากพี่น้องทุกท่านให้ได้เยอะที่สุดด้วยนะครับพูดถึงในเรื่องของ ว่าเฮ้ย แท้ที่จริงแล้วเหตุการณ์ที่มันต้องภาคประชาสังคมเป็นการรวมกลุ่มของพี่น้องภาคประชาสังคมโดยถ้า เรามีประเด็นอะไรที่อยากจะพูดเราพูดออกมาได้เลยนะครับการนำเสนอประเด็นเช่นนี้หรือเสียงของพี่น้องทุกศาสนาในพื้นที่ทุกองค์ประเด็นปลีกย่อยถึงเป้าประสงค์เป้าหมายอะไรต่างๆเนี่ยครับก็อยู่ในเอกสารซึ่งผมคิดว่า
แล้วทางการรู้แล้ว แล้วทำไม มันปล่อยให้มันยืดเยื้อถึงขนาดนี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกประชาชนตามตาดำๆที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือเหยื่อกันทั้งนั้น ค่ะ
ได้ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงไม่ได้เป็นคนในพื้นที่ ชีวิตตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ดผมเมื่อที่ผม ผมมาให้ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงไม่ได้เป็นคนใน ชีวิตตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ดวันนี้ มันเกิดความรุนแรง เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้มันก็ต้องการเกิดความระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าว่าถ้าเราจะ ต่อให้แต่ว่าไม่ใช่เราแต่ว่าเรา พวกเราเนี่ยนั้นที่เป็นคนเดียวในโลกนี้
กีฬาเนี่ยอาจจะเป็นดีจอยหลงของคนที่นะครับแต่การนี้โอเคคือ อีกว่าในไอ้พอทุกนะครับ
ได้ช่องนั้นแหละครับ
อ่าอ่าปที่เขาเขาปดูดูโมงจบเรา
การแบ่งแยก นะครับสร้างความ ไม่ไว้วางใจนะฮะ ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดเหตุการณ์ปล้นปืน นะครับ ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกเกิดการเข่นฆ่าพี่น้องชาวไทยพุทธนะพี่น้องผมก็โดนไปหลายคนนะครับทั้งตายทั้งเจ็บ เนาะ ยิ่งหวาดระแวงกัน จนตอนนี้นะครับเหตุการณ์นั้นกลับมารุนแรงขึ้นอีก ภายในเดือนที่ผ่านมาเราสูญเสียทั้งเจ้าหน้าที่และก็ ประชาชนไม่ว่าพุทธและมุสลิม วันนี้ยิงไทยพุทธนะครับแบบท่านปรีชาบอกนะพรุ่งนี้ยิง มุสลิมกันอีกสลับกันไปสลับกันมาทำให้เกิดความหวาดระแวงพุทธไม่กล้าเข้าพื้นที่มุสลิมมุสลิมก็ไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่ของไทยพุทธนะครับนี่คือประเด็นสำคัญที่เขาต้องการแยกคนออกไปเพื่อบรรลุแผนที่อยากทำให้เกิดความวุ่นวาย แล้วก็เกิดสงครามกลางเมืองนะครับเราต้องจับประเด็นจุดนี้ให้ได้นะครับแต่ทีนี้ปัญหาที่เรามามองกันก็คือรัฐบาลมีความจริงใจแค่ไหน ในการแก้ไขปัญหาภาคใต้ นะครับ ตัวบ่งบอกเด่นชัดตอนนี้นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับภูมิธรรมนะฮะ ทำเละเทะไปหมด อ่าว้าแดง ลุกล้ำอธิปไตยของเราเข้ามานะครับเขมรนะกัมพูชาก็ลุกล้ำเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแต่เราไม่มีการตอบโต้หรือทำอะไรเลย นะครับนั่นคือภาคอื่นแต่บ้านเราเนี่ยฮะ อำนาจอยู่ในมือทำไมนะครับตั้งโต๊ะเจรจาได้โจรเจรจากับเราไม่พอใจมาฆ่าพวกเรา แต่ถามว่าทำไมรัฐนะครับ ทำไมรัฐมีอำนาจอยู่เจรจาก็เจรจาไปปราบก็ปราบไปสิครับ อย่ามัวแต่ตั้งรับเราตายกันทุกวันเราเจ็บกันทุกวันถูกไหมฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องกระทบอยู่ปัจจุบันนี้นะ ข้อที่หนึ่งนี่คือความที่ว่ารัฐบาลมีความจริงใจกับเราแค่ไหน นะฮะนะครับประเด็นที่สองนะครับ ในเมื่อ เราชาวไทยพุทธอยู่กัน ลำบากนะครับทำมาหากินยากนะฮะ ตรงนี้รัฐบาลมีมาตรการอะไรที่จะปกป้องชีวิตพวกเรา จากเงื้อมือโจร นะครับ อย่าตั้งรับอย่างเดียวนะฮะนี่เป็นข้อเสนอของผมนะครับ ผมทำ ในเรื่องของตลาดนัดวัดประชาภิรมย์มานะครับตรงนี้นะครับตอนแรกๆก็ดีนะครับแต่พอมีเหตุการณ์มาที่ผ่านมานะฮะ เมื่อเดือนเศษๆเนี่ย ยอด ตกนะครับผู้มาจับจ่ายใช้สอยก็น้อยลง
ผมขออนุญาตถอดเสื้ออากาศเริ่มร้อน
ถึงจะต้องงดไม่ให้ชาวไทยพุทธ ประกอบ ศาสนกิจ ในการเวียนเทียน นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผู้นำชุมชนก็ปวดแตก นะฮะ
คือกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นการ
เปิดตรงนั้นตรงนี้เปิดอะไรวันมา
กิจกรรมจริงๆแล้วมันเป็นกิจกรรม
เทศบาลเปิดทุกที่หมดเลย
ที่เราเรียกกันว่าเป็นการเปิดเวทีสาธารณะ
แล้วโรงเรียน เอกชนก็เปิดตั้งแต่ประถมบาล
เพื่อให้พี่น้อง ได้มาพูดคุยกันในประเด็น
ถึงถามว่าแล้วเด็กเราอะ เด็กเราก็เขามาสอน
ปัญหา ความต้องการในชีวิตรวมไปถึงข้อเสนอที่มีต่อ
โลกเลิกเลยตอนนี้โรงเรียนร้างนะคะอยู่ไม่กี่คนนะคะ
กระบวนการแก้ไขปัญหาของรัฐในเรื่องของความรุนแรงในพื้นที่ครับซึ่ง
ก็ตรงนี้ก็เลย อธิบายเขาฟังไป แล้วก็มาที่ไปที่หลักวัน
โดยเฉพาะพี่น้องชาวพุทธในปัจจุบันเนี่ย
ความสะเทือนใจก็คือว่า
เขาค่อนข้างที่จะ
เข้ามากันสามคันรถนะคะ
ได้รับผลกระทบจาก
มากันสามคันรถ
สถานการณ์ในพื้นที่ค่อนข้างเยอะ
เขายิงคันละบ้านเลยนะคะ
นะครับ แล้วก็มันส่งผลต่อสภาพจิตใจและก็ความมั่นใจในการใช้ชีวิต
บ้านหมายคือ คือมาหลังนี้ครูจอมหลังนี้
ของพี่น้องชาวพุทธนะครับ
ครูทัศน์หลังนี้
วันนี้ใน
ถ้าคุยเหลือก็หลังต่อไป
ฐานะที่คปทเนี่ยครับเป็น
อยู่ทั้งหมดสี่หลัง
ทำงานในฐานะของที่เป็นสื่อเป็นสื่อกลาง
ถามว่า คนแก่ๆคน
ระหว่างรัฐกับประชาชนเป็นโซ่ข้อกลางในการที่จะ
ประมาณ คุณโฟเพื่อน เดินมาจากบ้านพอดี
มาให้กำลังใจพี่น้องชาวพุทธรวมไปถึงการสร้างความเข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิต
นะคะ บ้านอยู่เปลี่ยวหน่อยเดินถึงบ้านพอดี
ในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยครับ
เขาก็ยิงพอดีแกก็ได้ดูทีวีอยู่กับแม่
ก็จริงๆแล้วประเด็นที่เป็นประเด็นข้อกังวลใจของพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ
พ่อก็ถูกยิง แต่ว่าเลือดเต็มตัวแล้ว
ก็ เป็นประเด็นที่เรา
แต่ทำไงก็ได้ที่ต้องวิ่งมาพาท่านส่งโรงพยาบาลก่อน
ไม่ได้มีเฉพาะเวทีนี้นะครับหลายๆเวทีที่เราไปก็จะมีประเด็นเรื่องเรื่องเหล่านี้ก็คือเรื่องของความมั่นใจในการใช้ชีวิต
แล้วบ้านอยู่ไกลนะ โอกาสที่เพื่อนที่จะมาช่วยนั้น มันก็ช้าหน่อย
รวมไปถึงปัญหาของการ
เพราะได้ยินเสียงคนทุกคนก็วิ่งกันมานั่นแหละ
ประกอบอาชีพเรื่องของเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่
นะคะแต่มันก็ช้าหน่อย ถามเวลาเขาก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีต่อไป
เราให้ความสำคัญและก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปนำเสนอต่อ
เพราะแต่ว่าไอ้ผู้หญิงสองคนน่ะ
ในส่วนนโยบายที่
เขาอยู่เขาเล่นอยู่ด้านล่างไง
ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการกำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
พอเสียงปืนดังโชคดีที่ปืนมือของพี่น้อง